สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวนครพนมไทญ้อสิพามาเฮ็ดไก่เด้อจ้ะนี่เด้อ อันนี้เนื้อไก่เฮาเนาะจ้ะ เมนูเฮามื้อนี้หั่น อบไก่ทรงเครื่องเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะไก่ นี่เด้อจ้ะเครื่องปรุงเฮาบัดนี้ นี่พริก ตะไคร้เนาะจ้ะ ใบมะกรูด กระเทียมเนาะจ้ะ ข่าตำใส่กันเด้อจ้ะนี่ แล้วก็สิมีซอสฝาเขียวเด้อจ้ะ เกลือ ชูรส น้ำตาล รสดีเนาะจ้ะ ซอสหอย แล้วก็ขี้มิ้นหน่อยนึงเด้อจ้ะ เพื่ออันสิให้มันเหลืองจักหน่อยเนาะจ้ะ มา มาจ้ะ สาวนครพนมสิมาหมักให้เบิ่งเด้อจ้ะ หมักจ้ะ มา มาจ้ะ สิหมักเด้อจ้ะบัดนี้ นี่เด้อจ้ะ เครื่องปรุงเฮา ใส่เลยเนาะจ้ะ ซอสฝาเขียวเด้อจ้ะนี่ ซอสหอยจ้ะ ชูรสเด้อจ้ะนี่ เกลือจ้ะ น้ำตาลทรายเด้อจ้ะ ใส่จักหน่อยเนาะจ้ะ รสดีจ้ะ ขี้มิ้นเด้อจ้ะ ใส่อันให้เพิ่นมีสีจักหน่อยเด้อจ้ะ มาจ้ะ ใส่ถุง เดี๋ยวจะคั้นหันมา หอมเนาะจ้ะ หอมขี้มิ้นจักหน่อยเนาะจ้ะ ผงเนาะจ้ะ ผงขี้มิ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เพิ่นเหลืองจักหน่อย เพิ่มสีสันเนาะจ้ะ ไก่อบสมุนไพรเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แห้งเนาะจ้ะ พริกขี้หนูเขียว แล้วก็พริกแดงเนาะจ้ะ สามพริกเนาะจ้ะ อยู่นำกัน ใส่อีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ย่านมันบ่เหลือง หมักแล้วเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อจ้ะ หมักแล้วเป็นอันนี้เนาะจ้ะ เฮาสิใส่น้ำจักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่น้ำประมาณนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิอบใส่กะละมังนี่เลยเนาะจ้ะนี่ มาจ้ะ มาเบิ่ง นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาเอากะละมังเฮาตั้งไฟไว้นี่เลยเนาะจ้ะ บัดนี้ นี่ เดือดแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แป๊บเดียวเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนสุกเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุกแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สาวนครพนมเปลี่ยนหม้อเนาะจ้ะ ย่านมันไหม้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เด้อจ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาสุกแล้วเฮาสิใส่ต้นหอมเนาะจ้ะ กับผักชีเด้อจ้ะ โรยลงไป หอมขนาดจ้ะ หอมขี้มิ้นเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ต้นหอมผักชีเนาะจ้ะ โรยลงไปเลย หอม พุ้นนะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ พุ้นนะ เด้อจ้ะ เปื่อยแล้วเนาะจ้ะ มาจ้ะ พอ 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 สุกแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เด้อจ้ะ นี่ นี่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ มันฮ้อนเลยเนาะจ้ะ หอมไอ้หุ้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย หอมขนาดจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เลยนะจ๊ะ เมนูเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้ ไก่อบสมุนไพรเนาะจ้ะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้ะ สาวนครพนมกะขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้สาวนครพนมไทญ้อแหน่เด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ